สวัสดีครับ พบกับเสือเสริฐมีดเดินป่ามีดเชฟมีดครัวนะครับ วันนี้เสือนำมีดหลากหลายการใช้งานนะครับ มาให้ทุกท่านนะครับได้รับชมนะครับ เล่มที่1นะครับเป็นมีดตลับลูกปืนยาวอยู่ที่ 8.5 กว้าง 2.2 สัน 6 มิลนะครับ ออกแบบมาสำหรับงานสับงานซอยนะครับ งานแล่ได้หมดเลยนะครับ สวยมากเลยนะครับ ราคา 600 บาทครับ เล่มที่ 2 เป็นบังตอสับกระดูกนะครับ เหล็กตลับลูกปืน ยาว 8.6 กว้าง 3 นิ้ว สัน 8 มิล น้ำหนัก 700 กรัมครับ 700 บาทครับผม เล่มที่ 3 เป็นมีดลาบยาว 11 นิ้ว 1 หุนกว้าง 1.7 สัน 6 มิล น้ำหนัก 400 กรัมครับ ราคา 500 บาทครับ ผมหวานเจี๊ยบเลยนะครับ มีดลาบเล่มนี้เป็นเหล็กรางรถไฟนะครับ เล่มที่ 4 เป็นเหล็กรางรถไฟนะครับ มีดลาบ 11 นิ้ว 7 หุนนะครับ เก็บ 12 นิ้ว กว้าง 2 นิ้ว สัน 6.5 มิล น้ำหนัก 500 กรัม ราคา 600 บาทครับ เล่มที่ 5 เป็นเหล็กรางรถไฟ 12 นิ้ว กว้าง 2.1 สัน 6.5 น้ำหนัก 500 กรัมครับ เล่มนี้อยู่ที่ 600 บาทครับ เป็นมีดลาบนะครับ เล่มที่ 6 ยาว 2.4 กว้าง 2 นิ้ว สัน 7 มิล น้ำหนัก 500 กรัมครับ ราคา 600 บาทนะครับ เป็นเหล็กรางรถไฟทรงมีดลาบนะครับผม เล่มที่ 7 เป็นมีดยักษ์ครับ ทรงเหน็บเหนือหลังตรง 12 นิ้ว 6 หุน สัน 1 เซน น้ำหนัก 2.4 กว้าง 2.4 น้ำหนัก 1 กิโลกรัม เป็นเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันครับ ราคาอยู่ที่ 1,000 บาทครับ นะครับ มีเล่มเดียวเท่านั้นนะครับ เล่มสุดท้ายเป็นเหล็กตลับลูกปืนยาว 12 นิ้วกว้าง 2.4 สัน 9 มิลน้ำหนัก 800 กรัม 800 บาทครับ ทุกเล่มก่อนส่งเสือจะทำให้คมจัดตัดกระดาษทุกเล่มเลยนะครับ แถมฝัก PVC ส่งฟรีนะครับ สนใจโทรหรือแอดไลน์ 089 756 0208 สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ